พูดถึงความสนุกของภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยค่ะพี่เดี่ยวเป็นไงบ้างเรื่องนี้
ความสนุกของหนังเรื่องนี้เนี่ยเอ่อ วันนี้เราได้ ได้ทำมันเสร็จแล้ว <laughs> แล้วก็เอ่อมีครบทุกรสเลยครับ มีทั้งรักโศกตลกบู๊เออมีไซไฟด้วยเนาะอ่ามีหลายสิ่งที่แบบไม่ได้อยู่ในตัวอย่างแล้วก็คาดไม่ถึงว่ามันจะมีเออมันจะสนุกตรงนี้แหละว่าคุณจะได้ไปเจออะไรครับ
อย่างงานไซไฟพูดถึงเราก็ไม่ค่อยได้ดู ในในในใช่ว่าเป็นยังไงบ้าง
ในในภาพยนตร์ไทยอาจจะยังไม่ค่อยได้ดูอันนี้อาจเป็นเรื่องแรกๆที่ แต่มันไม่ใช่ไซไฟแบบรถบินมีแบบมนุษย์ต่างดาวอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นไซไฟที่แบบอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดอ่ะทุกวันนี้เราอยู่กับอยู่กับไอ้ของอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆในมืออะไรเงี้ยเราคุ้นชินกับการมี เอ ไอ มีนั่นมีนู่นแล้วเนาะมันอยู่ในยุคที่แบบเราคุ้นเคยแต่มัน บทบาทของ อะไรพวกเนี้ยยังไม่ค่อยมาอยู่ในบริบทของหนังไทยเท่าไหร่ ครับก็เป็น step อีก step หนึ่งที่อยากจะให้ไปดูกันครับ
ทีนี้เลือกแต่ละคนมาถ่ายทอด ความรักในรูปแบบนี้หนังเรื่องนี้
ครับ
เป็นไงบ้างคะนักแสดงของเรา
นักแสดงของเราเก่งกันทุกคนครับผมแล้วก็เอ่อไม่ไม่ห่วงเลยคือพี่เหมือนเหมือนเป็นผู้จัดการทีมเหมือนเป็นโค้ชแล้วก็ส่งนักกีฬา แต่ละคนแบบเล่นรับส่งกันดี มีจังหวะจากโคนดี ยิงเข้าทุกเข้าทุกมุก เข้าทุกเป้าพูดไปแล้วมันแป๊กขึ้นมานี่สวยแป๊กถ้าแป๊กโทษคนนี้เลยนะครับ ไม่มีแป๊กคนนี้ยิงเข้าทุกดอก
ผมค่อนข้างโชคดี
แน่
ได้ร่วมกับผู้กำกับที่มากฝีมือ
<laughs>
ไม่แน่จริงเขาไม่ปล่อย
แน่
พี่เดี่ยวเหมือนมาแบบว่ารวมพลคนที่เคยทำงานร่วมๆกันมาเลยสำหรับเรื่องนี้
ใช่ใช่ใช่
ยังไงบ้างคะพี่
ก็เออจริงๆอย่างพี่แอนนากับพีทเนี่ยร่วมงานกันมา
ห้าร้อยกว่าเรื่องแล้ว
หลายห้าร้อยกว่าเรื่อง จะเป็นพ่อผมอยู่แล้วครับตอนนี้ <laughs> แล้วก็เออ เกรซเกรซเคยร่วมงานกันมาประมาณนึง
ครับ
ของพลอยเกือบเกือบได้ร่วมงานกันหลายครั้งเนาะเฉียดเฉียดกันไปกันมาแล้วก็ได้โอกาสนี้พอดีแต่มีนที่ร่วมงานกันทางอ้อมก็คือทางค่ายเขาเราทำงานกับน้องๆที่ที่ที่อยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยก็แต่เห็นหน้าค่าตากันมาประมาณหนึ่งแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามี ทุกคนมีของทุกคนมีมีอะไรที่เราอยากจะเอามารวมกันเพื่อให้ได้ได้รสชาติใหม่ๆอ่ะลืมไม่ได้เลยคือพี่ตงพี่ตงก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าช่วยเชื่อม เชื่อมความสัมพันธ์ เชื่อมทุกคนเข้าด้วยกันบรรยากาศของกอง หรือให้คำแนะนำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
ต้องอยากให้พี่เดี่ยวก่อนเลยทำไมแบบว่าเอาน้องพิกมาเล่นเป็นพ่อคะยังไง
เราเป็นน้องพีทถึงเล่นเป็นพ่อใช่ไหมผมมองว่าในในยุคนี้แบบ คือมุมมอง แอล จี บี ที ในภาพยนตร์ น่าจะเห็นมุมอะไรใหม่ ๆ บ้าง เพราะว่าเออเราเราก็มีเพื่อนฝูงมีรุ่นพี่รุ่นน้องหลายคนที่ที่ก็มีครอบครัว แบบนี้แล้วก็มีมีการ adopt เด็กอะไรอย่างเงี้ยเราว่ามันไม่ใช่เรื่อง นี่คลอดเองเหรอ ตกลงยังไงเนี่ย
ใช่ใช่
รูดออกมาจากที่ใคร เป็นปาฏิหาริย์อ่าก็ก็อยากให้มีภาพแบบนี้ในใน ในหนังเนอะเป็นอีก step หนึ่งของ แอล จี บี ที ไทยเหมือนกันครับ
แล้วอย่างน้องพีล่ะคะอ่าพอมารับบทเป็นคุณพ่อเนาะยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับดีใจที่ได้ที่ได้รับบทนี้คือจริงๆตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเรามีเรามีลูกด้วย
โตขนาดนี้
ใช่ลูกโตแล้วด้วยอะไรเงี้ย
หน้าพ่อก็ไม่ได้แตกต่างอะไร
คือจริงๆก็รู้สึกว่า อย่างอย่างตอนรักแห่งสยามอะไรเงี้ยเราก็ได้แบบเป็นตัวละครที่ได้ speak แทนใครหลายๆคนอะไรเงี้ยก็เชื่อว่าในเรื่อง MONDO เนี้ยตัวละครของเฮียไดที่มีรับบทเนี่ยก็จะเป็นจะจะ speak แทนใครหลายๆคนอีกเหมือนกัน
กับการร่วมงานกับคุณอย่างครั้งค่ะพี่เป็นยังไงบ้างคะเหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิมสนุก
ชอบมีอะไรแปลกๆให้เล่น
ใช่ชอบเขาเขาชอบคิดอะไรแบบว่า create อะไรสนุกสนุกให้เล่นอะไรเงี้ยครับก็แบบว่าโอเค พอรับเรื่องนี้ปุ๊บก็คือสิ่งที่ตั้งใจก็คือโอเคฉันจะต้องเป็นมีมให้ได้
จะต้องมีเนาะ
มาเป็นมีม
ไม่เป๊ะไม่ปล่อย
ไม่ปล่อย
เอเวอร์มาก
แล้วอย่างของตัว น้องพลอยอะค่ะก็คือจริงๆแล้ว character แทบจะไม่ต่างจาก จากตัวเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็คือสิ่งที่ยากในเรื่องนี้ค่ะ คือมันมีความใกล้เคียงกับชีวิตจริง แต่ว่าเราก็ต้องทำการบ้านแล้วก็ทำให้มันเข้าใจตัวละครของตัวยี่หวาใช่
จริงๆแล้วประกบพระเอกสองหรือสามคนคะ
สองคนนี้เลย
ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเจอกัน
ใช่ค่ะ เจอกันเรื่องแรกค่ะ ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานรู้สึกว่าเราแบบเป็นทีมเวิร์คค่ะเหมือนทุกคนแบบตั้งใจทำการบ้านมาแล้วก็แบบมาเราจะมาลุยไปด้วยกัน ใช่
มีนะคะสำหรับเรื่องนี้
ครับ อะไรนะครับพี่
เรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
เรื่องนี้ก็สนุกครับเหมือนอย่างอย่างที่พลอยบอกว่าทุกคนก็ทำการบ้านอยู่กับบทของตัวเองมา แล้วก็มาสนุกกันที่หน้ากอง มันก็เลยมีแบบไอเดียอะไรใหม่ ๆ มีความสนุกมีการแบบทดลองทำอะไรใหม่ ๆ กันในหน้าเซตหลาย ๆ อย่างครับทำให้ผมว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สนุกแล้วก็ภูมิใจกับมันมากๆครับผม
อย่างที่พี่มาเดียวบอกเรา อ้อมๆกันมาพอมาได้ร่วมงานกันแล้วเป็นยังไงบ้าง
ใครนะฮะอะไรนะฮะ
เราไม่เคยได้ทำงานด้วยกันอ้อมๆกันมาตลอดวันนี้ได้มาเจอกันตรงๆ ก็
ก็มีตั้งใจมากอันตั้งใจมากบทที่ให้ไป ทุกครั้งที่ปรากฏตัวก็จะพูดยาวๆๆๆๆอะไรอย่างเงี้ยน้องก็เหงื่อแตก <laughs> แต่แต่มีนทำได้ดีฮะเขาเขาก็เขาก็ handle บทที่เขาได้มาเขาตั้งใจแบบ แบบตั้งแต่เริ่มคุยเรื่องสร้างตัวละครเรื่องอะไรด้วยกันแล้วเนาะครับผม
ผมว่าส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าพี่มะเป็นคนที่เห็นตัวละครชัดเจนมาก แล้วก็เห็น direction ของเรื่องชัดเจนมากทำให้เราคุยงานกันสนุก แล้วก็พยายามจะต่อยอดความคิดพี่มะให้มันออกมาได้ตรงใจเขาแล้วก็ตรงใจเรา ให้มากที่สุดนะฮะสนุกมาก อะไรนะครับ
ไม่ดุ
ไม่ดุครับไม่ไม่ดุกับผมแล้วกันกับคนอื่นผมไม่รู้นะกับผมไม่ดุ
ร่วมกันมาห้าร้อยกว่าเรื่องแล้ว
ไม่เคยโดนเลย
แค่มองหน้าก็รู้ใจว่าเขาต้องการอะไร
วิ่งนะ
เกตเกต
ครับ เรื่องนี้สนุกดีครับรู้สึกว่า ได้เล่นกับเอ่อทั้งพี่แอนนาพี่ตุ้งเหน่งพี่พีชอะไรเงี้ยครับในครอบครัวคนจีนแล้วก็น้องจีจี้ด้วยครับก็รู้สึกว่าสนุกสนานแล้วก็เหมือนได้เจออะไรใหม่ๆเวลาเล่นตลอดอะไรเงี้ยครับ
เรื่องนี้มันจะแตกต่างจากที่เคยเล่นภาพยนตร์มาอย่างไรบ้าง
เอ่อเรื่องนี้แตกต่างน่าจะเพราะในเป็นในเรื่องที่มีครอบครัวและมีองค์ประกอบอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยครับปกติเรื่องอื่นๆก็จะไม่ได้เอ่อพบเจอใครเยอะแยะเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องนี้ต้องทนกั้นขำด้วยต้องทนแบบรู้สึกว่าไม่ค่อยได้พูดอะไรเท่าไหร่เพราะจะโดนคนในบ้านคอยด่าคอยสอนตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับแล้วต้องเป็นคนที่คอยรับฟังตลอดอะไรเงี้ยสนุกดีครับ
แล้วเบสล่ะคะ
เบส คุณเล่นเป็นอะไรเนี่ย
เป็นยังไงบ้างคะ
ตัวละครลับเหรอ
ตัวละครลับ
ก็เป็นตัวละครที่ จะเรียกว่าลับไหมอ่ะก็ ผมว่ามีผลกับกับ มีนแล้วก็พลอยในเรื่องแล้วกันครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้ถ่ายแบบ green screen แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองต้องเจออะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ได้แต่ฟัง brief จากพี่มะที่บอกว่า เออมึงเล่นไป มันจะเป็นประมาณเนี้ย ลองดูแล้วกัน
ขอดูก็ไม่ให้ดูด้วยนะ
พี่มะบอกว่าพี่ขอขอดูหน่อยได้ไหมว่าตรงนี้มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยมึงก็เล่นไปก่อนแล้วกัน อะไรประมาณนี้ใช่
เดี๋ยวดูพร้อมกัน
ใช่ก็ตื่นเต้นมากอยากดูเหมือนกันว่า สิ่งที่เราไม่ได้เห็นตอนถ่ายอะตอนที่มันมาอยู่ในโรงแล้วอ่ะมันจะเป็นยังไงแล้วภาพที่พี่มะเล่าให้ฟังในวันนั้นกับภาพที่มันถูกทำออกมาแล้วจริงๆมันจะสมบูรณ์ขนาดไหน
ครับ
ได้ดังใจไหมคะ
ว่า
ได้ดังใจทั้งหมดไหมคะ
ได้ดังใจทั้งหมดได้ดังใจสิเออก็อดทนกันมาโอ้โห นาน บี้บีบบี้เคี่ยวเข็นกันมาตั้งตั้งแต่แบบเตรียมบทถ่ายเนาะตัดทำ ซี จี อะไรทุกอย่างก็ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ แล้วก็ เล่าเรื่องเล่าเรื่องแบบเออสนุกเลยอ่ะ ดูแล้วก็สนุก
เล่าให้เขาดูก่อน
นั่น ได้ปะ
อย่างนี้เดี๋ยวจะมีแบบว่าเอ่อ special scene หรือว่าจะมีแบบ คุยกับอ่าผู้กำกับอะไรอย่างนี้อีกไหมคะ
เออเดี๋ยวน่าจะมีรอบเขาเรียกรอบ คิว แอนด์ เอ รอบเอ่อสหภาพเด็กหนัง เร็วๆนี้นะครับถ้าแต่เดี๋ยวทางสหมงคลน่าจะแจ้งไปเนาะได้ได้คุยกับใครที่อยากมาไถ่ถามน้องๆที่อยากจะทราบเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวน่าจะมีให้ทุกคนได้ดู
แสดงว่าเป็นเอกลักษณ์อีกแล้วใช่ไหมคะที่ว่าดูแล้วต้องมามีคำถามกับผู้กำกับแน่นอน
ใช่จริงๆมันก็ดูรู้เรื่องนะ <laughs> น่าจะรู้เรื่องโอเค ดูดูสนุกครับแต่แบบอาจอยากอาจจะอยากรู้แล้วอาจจะรู้สึกอยากจะอินไปกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในเบื้องหลังเนี่ยเอ่อถ้าไปดูการแสดงแล้วเนี่ยนาน่าจะแบบอยากรู้แหละว่าซีนนี้เนี่ยคิดอะไรเล่นอะไรยังไง เพราะจริงๆอ่ะมันก็ไม่ง่ายเนาะกว่าจะกว่าจะออกมาได้เป็นอย่างนั้น
ใช่
ใช่
น้องพลอยน้องพลอยก็ได้ครับฝากหน่อยเรื่องนี้ยังไงไม่เดียวก่อนก็ได้ครับ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ฝากฝาก
ฝากเลยใช่ไหมโอเค
เมื่อไหร่อะไรยังไงครับ
เข้าโรงวันพรุ่งนี้นะแต่ปวดข่าวออกวันศุกร์ อ่าฝากก็หนัง MONDO รักโพสต์ลบลืมนะครับ
สิบ
สิบสิบสิบ
ครับ
จะสิบสองสิงหาอีกแล้ว
วันพรุ่งนี้
ประกาศวันฉายหนังผิดตลอด
สิบสิงหาคมครับ MONDO
สิบ สิงหาคมนะครับ อ่าวันหยุดยาวเนาะเออแล้วก็หนังดูได้แบบทุกเพศทุกวัยเลย หนังเป็นมิตรกับครอบครัวมากนะฮะเอ่อว่างๆก็อุ้มลูกจูงหลานจูงพ่อจูงแม่ไปดูครับ หนังแบบสนุกไม่มีพิษมีภัยเลยฮะครับครอบครัวหนังครอบครัวครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวยืน insert ก่อนนะคะ insert แป๊บนึงค่ะ
อ่ะ
ต้องนู้นค่ะต้องต้องกลางหน่อยได้ไหมคะ